ศาสตราจารย์อภินันท์ โปษยานนท์ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน ตลาดวัฒนธรรมสยามเมืองยิ้ม ทุนวัฒนธรรมสร้างชาติ ตลาดวัฒนธรรมสร้างสุขนะคะ ดิฉันสมาพรรังสีคุณพิพัฒน์ค่ะ พิธีกรจากรายการแจ๋วสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามวันนี้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะสำหรับโครงการตลาดนัดสินค้าชุมชนข้างทำเนียบรัฐบาล ริมคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้นะคะ โดยการดำเนินการของกระทรวงวัฒนธรรมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานั้นนะคะ ในขณะนี้เดินทางมาจนถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ และในวันนี้นะคะก็จะเป็นพิธีการส่งมอบนะคะ ให้กับเจ้าภาพที่จะมาเป็นผู้สานต่อการดำเนินโครงการต่อไป นั่นก็คือทางด้านของกระทรวงพลังงานนั่นเองค่ะ และสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติเพื่อการดำเนินการในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะสำหรับกิจกรรมนะคะของกระทรวงวัฒนธรรมเองนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากทีเดียวค่ะ ซึ่งดิฉันเองนะคะก็ได้นำบรรยากาศการจัดงานสรุปไว้ให้ได้ชมในวิดีทัศน์กันแล้วค่ะ เราไปติดตามชมผลงานที่ผ่านมากันก่อนค่ะ
สยามเมืองยิ้ม ทุนวัฒนธรรมสร้างชาติ ตลาดวัฒนธรรมสร้างสุข เป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญธรรมสาธิต เป็นพื้นที่เรียนรู้วิถีวัฒนธรรม มีกิจกรรมสาธิต และเวิร์กช็อปสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันทุกสัปดาห์ โซนนิทรรศการวัฒนธรรมสู่อาเซียน พื้นที่แสดงผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นและได้รับการพัฒนาให้สามารถออกไปสู่ตลาดต่างประเทศ โซนวัฒนธรรมไทยที่ต้องเรียนรู้ พื้นที่แสดงการจัดการวัฒนธรรมอย่างบูรณาการ สร้างมูลค่าจากวัฒนธรรมในรูปแบบต่างๆ และมุมมองที่น่าสนใจต่อวัฒนธรรมไทย โซนวัฒนธรรมชวนชิมจำหน่ายอาหารรสเลิศที่มีเอกลักษณ์จากทุกภูมิภาคของประเทศ นอกจากนี้ภายในงานโดยกระทรวงวัฒนธรรมยังมีการนำสินค้าราคาถูกกว่าท้องตลาดมาจำหน่ายเพื่อคืนกำไรให้กับประชาชน ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีตลอดช่วงเวลาการจัดงาน
ก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนผู้ประกอบการที่ได้มา ให้มาจำหน่ายสินค้าณสถานที่แห่งนี้ครับผมขอบคุณครับ
จัดงานได้ดีมากค่ะ และแม่ค้ามาขายของดีมากค่ะ
อยากให้กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นอีกค่ะ
ขอขอบพระคุณ กระทรวงวัฒนธรรมนะคะที่เชิญที่ให้ได้พวกเรามาขายของที่นี่จะได้กระจายสินค้าของเรา แล้วก็กลับไปสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเราที่บ้านคอนอามานค่ะ
ขอขอบคุณนะครับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ได้เล็งเห็นประโยชน์ของศิลปะแขนงต่างๆนะครับ
ขอขอบคุณ กระทรวงวัฒนธรรมอีกครั้งและท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ให้โอกาสมาค่ะ
ขอขอบคุณทางกระทรวงวัฒนธรรมและท่านนายกมากค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านนายกค่ะแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมนะคะที่เปิดโอกาสให้นะคะให้กับสินค้านะคะของเราค่ะได้มาขายในครั้งนี้ค่ะต้องบอกว่าขายดีมากเลยค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมที่ หยิบยื่นแล้วก็มอบโอกาส เหล่านี้มาให้กับพวกเรา
ขอกราบขอบพระคุณท่าน รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทตลอดไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนายกรัฐมนตรีและ รัฐบาลที่ได้จัดงานแบบนี้ขึ้นมานะครับ
จัดได้ดีมากเลยค่ะคนพูดเยอะแยะเลยทำให้ประชาชนสร้างรายได้มากมาย
The food is really good, very nice culture, very nice people, very open. I like it a lot.
งานในครั้งนี้นะคะจัดดีมากเลยค่ะ จัดในเต็นท์แล้วก็เต็นท์นะคะติดแอร์เดินสบายค่ะ
น่าเดินเลยครับเดินเรื่อยๆสบายชิวๆ
มีของใช้ของที่ระลึกมีแต่ของแปลกๆค่ะอยากให้มาเที่ยวกันค่ะงานนี้ค่ะ
พอดีว่าเห็นท่านนายกโฆษณาค่ะว่าเป็นตลาดนายกก็เลยขอมาลองดูสักหน่อยค่ะก็ประทับใจนะคะมีของสินค้าไทยมากมายค่ะ
ก็อยากให้จัดนะเพราะท่านนายกจัดทุกครั้งก็ดีดีทุกครั้ง
ตลาดวัฒนธรรม สยามเมืองยิ้ม ทุนวัฒนธรรมสร้างชาติ ตลาดวัฒนธรรมสร้างสุข คือความสำเร็จของการส่งเสริมคุณค่าทางวัฒนธรรมให้เป็นที่รู้จักและเห็นได้จากตลอดช่วงระยะเวลาการจัดงาน มีผู้เข้าชมงานทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากวัฒนธรรมและภูมิปัญญาอันมีเอกลักษณ์ของประเทศไทย
ค่ะและจากวิดีทัศน์ที่เราได้รับชมจบลงไปนั้นเราจะได้เห็นนะคะว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่มีจำนวนวันน้อยมากแต่ว่ามีความสำคัญนะคะเยอะมากๆเหมือนกันแล้วในแต่ละสัปดาห์ที่มีการจัดกิจกรรมโดยกระทรวงวัฒนธรรมนั้นล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญทั้งสิ้นค่ะและแน่นอนนะคะทำให้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันเองหรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศไทยเรานะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่อาจจะเรียกว่า เกือบๆนะคะจะปิดงานกันแล้วแต่ว่าเราก็ยังเห็นนะคะมีคนมาร่วมงานกันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนอกเหนือจากสรุปภาพรวมวิดีทัศน์นะคะของการจัดงานในตลอดเดือนที่ผ่านมาแล้ววันนี้เรายังมีการแสดงส่งท้ายนะคะจากคณะศิลปศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะในชุดรื่นฤดีวิถีไทยเชิญรับชมค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้ กับการแสดงชุดนี้นะคะรื่นฤดีวิถีไทยค่ะขอบคุณน้องๆนักแสดงจากคณะศิลปศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ด้วยนะคะน้ำนะคะในประเพณีสงกรานต์ซึ่งสงกรานต์กำลังจะมาถึงแล้วปีนี้อาจจะต้องใช้น้ำกันอย่างประหยัดนะคะหาวิธีการเล่นน้ำกันแต่ว่าอย่างไรประเพณีก็ยังคงอยู่นะคะและในโอกาสทุกๆโอกาสเลยที่มีการแสดงมีงานรื่นเริงต่างๆของไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะคะหนุ่มสาวก็มักจะมีการพบปะสังสรรค์มีการไปเที่ยวหยอกล้อกันก็ถ่ายทอดออกมาในการแสดงชุดนี้นะคะนี่เป็นการแสดงที่ถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตของไทยเราได้นะคะและในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะศาสตราจารย์อภินันท์ โปษยานนท์นะคะท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวรายงานนะคะการจัดงานตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองเลขาธิการท่านเรนูอย่างอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้โอกาสกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในพื้นที่ของตลาด นี้นะครับ พื้นที่ผดุงกรุงเกษมเนี่ยผมคิดว่าเราคง เข้าใจแล้วก็ชินแล้วนะครับว่านี่คือ จุดท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอีกแห่งหนึ่ง ในช่วงหนึ่งปีเศษที่ผ่านมานั้นเนี่ย จริงๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรมก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในช่วงหกเดือนแรก แล้วก็ได้เห็นศักยภาพในการขับเคลื่อน ในช่วงแรกนี่เราเห็นถึงปัญหาอุปสรรค ที่ได้เผชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่เรื่องของบริหารจัดการเรื่องของการจอดรถเรื่องของการให้ความสะดวกต่อผู้ที่มาเยือนแต่ผมคิดว่า เวลาผ่านไปเนี่ยการขับเคลื่อนและบริหารจัดการเนี่ย ทางกรรมการที่ดูแลเนี่ยเข้าใจปัญหาแล้วทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกสำคัญ ของรัฐบาลนะครับท่านท่านนายกรัฐมนตรีได้มาเยือนพื้นที่นี้หลายต่อหลายครั้งด้วยกันแต่การที่เราได้มีแต่ละกระทรวงหน่วยงานต่างๆเข้ามาหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับทำให้บรรยากาศและอรรถรสของผู้ที่เข้ามาเยือนเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เมื่อมีอุปสงค์อุปทานลักษณะนี้มาแล้วนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมพอได้เราได้รับโจทย์เนี่ยเราก็พยายามที่จะ หาจุดสำคัญสำคัญต่างๆซึ่งเราก็ทราบว่า ศักยภาพของเรานั้นเนี่ยที่จะมา ขายสินค้านะครับให้ทะลุเป้านะครับเป็นหลายๆสิบล้านเนี่ยเราคงยาก แต่เรามองว่า วัฒนธรรมมีอะไรที่สามารถที่จะให้เสน่ห์ตรงนี้เนี่ย มีความเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ เราก็มองว่าการบริหารเสน่ห์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เราไม่ได้มุ่งเป้าในเรื่องของการขายอย่างเดียวเรามุ่งเป้าในเรื่องของผู้ที่มาเยือนแล้วเนี่ยท่านได้รับอะไรกลับไป จะเห็นว่ามาเป็นครอบครัวมาเป็นกลุ่มนะครับแต่ละสัปดาห์ที่เราจำแนกแยกสี่สัปดาห์ด้วยกันเนี่ยมีเรื่องของความมั่งมีสีสุขนะครับเรื่องของความรักความสร้างบุญและก็ความสุขต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าผู้ที่มาเยือนเนี่ยไปแล้วก็กลับมาอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นการบริหารเสน่ห์แล้วเราคงต้องมองว่า ห้าร้อยร้านที่เข้ามาเนี่ยนะครับหมุนเวียนเปลี่ยนไป แล้วจุดต่างๆที่เราสามารถที่จะขับเคลื่อนได้เนี่ย เป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งที่ผู้ผู้ชมที่เข้ามาเนี่ย เป็นหลักแสนนะครับเป็นหลักแสนส่วนยอดเงินเนี่ยยี่สิบกว่าล้านเนี่ยเราก็ภาคภูมิใจนะครับแล้วยังไม่นับการประมูลภาพซึ่งเกิดขึ้นเมื่อกลางวันที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งที่ทางรัฐบาลนะครับทางท่านรองเรนูนะครับได้ให้โอกาสเราตรงนี้แล้วผมคิดว่า สิ่งที่เราจะมอบต่อนะครับให้ทางกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งผมเชื่อว่าท่านก็คงมี เสน่ห์หรือว่าความพิเศษนะครับที่จะมาขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยทำให้ ช่วงของที่จะรับช่วงต่อไปเนี่ยจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นนะครับแล้วก็จะเป็นจุดสำคัญอีกสำคัญหนึ่งที่สามารถที่จะให้ผู้ชมเนี่ยเข้ามา ชื่นชมนะครับแล้วก็เห็นมิติต่างๆของพื้นที่ผดุงกรุงเกษมนี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะศาสตราจารย์อภินันท์ โปษยานนท์นะคะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างสูงเดี๋ยวขอเราจะไปเริ่มต้นนะคะจากผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยกัน ขอบคุณนะคะ และลำดับต่อไปนะคะประเภทลูกทุ่งรุ่นทั่วไปหญิงนะคะได้ท่านต่อไปนะคะนางมนัสนันสายประสิทธิ์ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะประเภทลูกทุ่งรุ่นทั่วไปชายนะคะได้แก่นายพิรพลอ้นอิ่มค่ะ รางวัลต่อไปเป็นรองชนะเลิศประเภทไทยสากลรุ่นทั่วไปหญิงนะคะได้แก่นางสาวธัญรัตน์พ่วงใจค่ะ และประเภทไทยสากลรุ่นทั่วไปชายนะคะได้แก่นายสมชายอึ้งสำราญค่ะ ประเภทลูกทุ่งรุ่นเยาวชนนะคะได้แก่เด็กหญิงพรสวรรค์สายเชื้อค่ะประเภทลูกทุ่งรุ่นทั่วไปหญิงนะคะได้แก่นางสาวจุฬาลักษณ์ฤมิตรค่ะ และประเภทลูกทุ่งรุ่นทั่วไปชายนะคะได้แก่นายสันทัศน์อาจจินดาค่ะ ต่อไปจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้รับเงินรางวัลจำนวน สามพัน บาท และประเภทลูกทุ่งรุ่นเยาวชนนะคะได้แก่เด็กหญิงเพ็ญรตีศรีชื่นค่ะ ประเภทไทยสากลรุ่นทั่วไปหญิงนะคะได้แก่นางสาวณัฐฐาปลั่งอารีค่ะ ประเภทไทยสากลนะคะรุ่นทั่วไปชายนะคะได้แก่นายสุนทรบุญมีศรีค่ะ ประเภทลูกทุ่งรุ่นทั่วไปหญิงนะคะได้แก่นางสาวสมสิริอบเชยค่ะ และประเภทลูกทุ่งรุ่นทั่วไปชายนะคะได้แก่นายธนโชคแป้นน้อยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะธนาคารพัฒ ขอนแก่นค่ะ นี่คือผู้ที่ร่วมการจัดงานนะคะเป็นแค่ตัวแทนส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่างาน
ตรีกระทรวงวัฒนธรรม ท่านกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านปลัดกระทรวง พลังงาน ท่านรองปลัดกระทรวงพลังงาน ท่านที่ปรึกษาสำนักงานสภาคณะกรรมการสภาวิจัยแห่งชาติ คณะกรรมการดำเนินโครงการตลาดคลองผดุงกรุงเกษม ท่านผู้บริหาร ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านคะ ในวันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดตลาดวัฒนธรรมทุนวัฒนธรรมสร้างชาติ ตลาดวัฒนธรรมสร้างสุข ในวันนี้นะคะ ในนามของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและในฐานะประธานกรรมการดำเนินโครงการตลาดคลองผดุงกรุงเกษมนะคะต้องขอขอบพระคุณกระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านได้ มาร่วมจัดงาน กับทางสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งในงานนี้นะคะก็นับว่ากระทรวงวัฒนธรรมได้บรรลุวัตถุประสงค์นะคะตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบนโยบายไว้นะคะในเรื่องของการที่จะสร้างตลาดคลองผดุงกรุงเกษมนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างงานสร้างอาชีพนะคะสร้างรายได้นะคะแล้วก็สร้างช่องทางธุรกิจทางการตลาดให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยนะคะโดยเฉพาะสินค้าเกษตรสินค้าชุมชนนะคะ ทำให้เกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยนั้น มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะมีเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสในการพัฒนาอาชีพของตนเองนำไปสู่ความเข้มแข็งและมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญและสร้างความก้าวหน้าให้กับประเทศชาติโดยรวมต่อไปนะคะและก็ผลจากการที่ได้จัดตลาดวัฒนธรรมในวันนี้นะคะก็เป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะคะจากคำกล่าวรายงานของท่านปลัดนะคะก็นับว่าผลงานของท่านไม่น้อยเลยนะคะและข้อสำคัญก็คือว่า สิ่งที่ได้รับรับจากการตลาดวัฒนธรรมนะคะทุนทางวัฒนธรรมที่แปลเป็นเศรษฐกิจนะคะในเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยเฉพาะในเรื่องแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครนะคะก็เป็นไปตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนอกจากนี้ ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดกิจกรรมหลายส่วนด้วยกันนะคะอย่างเช่นท่านนำทูต ต่างประเทศที่ประจำประเทศไทยนะคะมาชมตลาดคลองผดุงกรุงเกษมและก็ท่านนำวัฒนวัฒนธรรมจังหวัดนะคะที่มาเรียนรู้ในการจัดตลาดวัฒนธรรมเพื่อจะขยายผลตลาดวัฒนธรรมตลาดชุมชนนะคะไปสู่ภูมิภาคต่างๆทุกจังหวัดนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ได้มีการจัดเสวนาที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมแล้วก็นำกระทรวงที่ประสบความสำเร็จนะคะได้มาถ่ายทอดร่วมกันนะคะซึ่งอันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมโดยถนนสายวัฒนธรรมที่ดีมาก บัดนี้การจัดตลาดวัฒนธรรมทุนวัฒนธรรมสร้างชาติตลาดวัฒนธรรมสร้างสุขได้เสร็จสิ้นลงแล้วด้วยความสำเร็จอันงดงามดิฉันต้องขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมนะคะรวมทั้ง การขับเคลื่อนที่เข้มแข็งนะคะของท่านผู้บริหารของกระทรวงวัฒนธรรมตั้งแต่ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมนะคะที่ท่านได้มาร่วมแรงร่วมใจทุ่มเทกำลังกายกำลังใจนะคะมาเยี่ยมเยียนตลาดเกือบทุกวันให้กำลังใจผู้ประกอบการนะคะแล้วก็ทีมงานที่เข้มแข็งเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณส่วนราชการต่างๆนะคะในเชิงบูรณาการที่ทำให้ตลาดนี้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมกรุงเทพมหานครกรมประชาสัมพันธ์สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานครั้งนี้โดยให้บรรลุสำเร็จไปด้วยด้วยดีนะคะ ดังนั้นในโอกาสนี้ดิฉันขอปิดงานตลาดวัฒนธรรม ทุนทุนวัฒนธรรมสร้างชาติตลาดวัฒนธรรมสร้างสุขแล้วก็ขอถือโอกาสนี้ที่จะมอบป้ายนะคะให้กับเจ้าภาพในเดือนต่อไปในเดือนมีนาคมนะคะที่จะจัดระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมแก่ท่านปลัดกระทรวงพลังงานและก็สำนักงานวิจัยแห่งชาตินะคะในโอกาสนี้ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณท่านรองเรนูนะคะที่ ไม่ได้มาเพียงแค่รับมอบป้ายอย่างเดียวนะคะแต่ว่ายังมีบูธสาธิตอยู่ด้านข้างให้ได้ชมกันด้วยนะคะ ในขณะที่กระทรวงพลัง นิ่งๆนะคะตอนนี้พี่ๆบอกว่าภาพได้แล้ว
ไม่ทิ้งถิ่นไปลามาวานเป็นนิสัยตรึงใจและติดตาม